Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนต่อเดือนนะคุณพี่อยู่ประมาณเอ่อ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้อง julia ค่ะ ที่บริษัทเพจยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะน้อง julia ก็มีรถมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะคุณพี่ ซึ่งเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยค่ะ คันนี้เลยกับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า mid ปี สองพันยี่สิบ นะคุณพี่ คันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เหมือนที่ต้นคลิปเราบอกเลยนะคะ คันนี้คุณพี่ขาจะได้รถนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ในราคาที่สุดคุ้มแล้วออปชั่นจัดเต็ม เพราะว่าเป็นตัวมิดคุณพี่นะคะ นี่ตัวรถนะคะได้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะคุณพี่ขาตัวไฟด้านหน้านะคะ จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวกระจังนะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยคุณพี่ขาเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วคุณพี่ ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะคะคุณพี่ ยางกู๊ดเยียร์แบบนี้พร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยค่ะกระจกหูพับข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาให้แบบนี้เรียบร้อยค่ะคุณพี่ นี่เลย เดี๋ยวเราพาไปดูส่วนของหัวน็อตนะคะ คันนี้นะคะคุณพี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นค่ะ หัวน็อตคมๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะการันตีโครงสร้างค่ะว่าไม่มีการพลิกคว่ำจนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีการตรวจรถนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกันคุณพี่ หากรถพบเจอนะคะ ทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนทุกกรณีเลยค่ะ คุณพี่คะในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนี่ค่ะ นี่เลยเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยสำหรับคันนี้นะคะ เจ้า Vios คันนี้คุณพี่อ่ะเป็นตัวมิดนะคุณพี่ขาตอนนี้น้องกำลัง ค้ำๆนะคะ หาที่เปิดอยู่นะคุณพี่ขาสำหรับเจ้า Vios ตัวมิดนะคุณพี่เราต้องเปิดผ่านรีโมทนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นตรงด้านหน้าแบบนี้นะคะ กรึบอ่าเปิดนะเปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ พามาดูค่ะคุณพี่ในส่วนของ Vios ตัวมิดคุณพี่คะนี่เลยไม่มีการขยับใดทั้งสิ้นนะคะ นี่เห็นไหมว่าห้องบรรจุสัมภาระของเขาเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะคุณพี่มีในส่วนของแผ่นการ แผ่นรองมาให้แล้วก็ยางอะไหล่อุปกรณ์ฉุกเฉินแบบนี้เขาก็มีมาให้เรียบร้อยครบจบเลย ไม่ต้องไปหาที่อื่นแย่เลยนะคะคุณพี่คะร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากๆสำหรับคันนี้รูระบายอากาศแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตต่างๆคุณพี่คมๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่คุณพี่คะคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ไฟได้เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานคุณพี่ทั้งสองด้านเลยนะคะ ได้เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานสำหรับคันนี้นะคะ น้องมีในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้ถึงสองจุดเลยด้วยกันนะคะคุณพี่คะ มีในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้ถึงสองจุดเลยด้วยกันนะคะแล้วก็เราพามาดูด้านในค่ะด้านในคุณพี่ค่ะนี่สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้คุณพี่เบาะหนังนะคะแล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาวเบาะหนังตึงๆคุณพี่คันนี้นะคะได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง หมดสัญญาเช่าค่ะคุณพี่เข้าศูนย์เป๊ะนะคะคุณพี่เช็คประวัติได้เลยมีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ มาให้ถึงสองจุดเลยด้วยกันนะคะแล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้วมาให้แบบนี้อีกด้วยนะ อ่า พามาดูค่ะในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านั้นนะคะก็บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆคุณพี่พื้นที่ให้มาแบบจัดเต็มเลยนะคะคุณพี่คะนี่เห็นไหมสำหรับคันนี้นะคะคุณพี่นี่เลยนะคะเบาะหนังตึงๆแบบนี้เลยในด้านของคนขับแล้วก็คนนั่งค่ะกระจกนะคะได้เป็นแบบไฟฟ้าสี่บานไอ้สามบานค่ะแล้วก็ได้เป็นแบบออโต้หนึ่งบานนะคะหัวน็อตเสาเอของเรานะคะด้านนี้ก็ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวน้องจะสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่เลยนะคะคุณพี่สตาร์ทเครื่องให้ดูกันแบบนี้แล้วนะคะคุณพี่คะก็สำหรับคันนี้เลขไมล์นะคะวิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน หกร้อยสี่สิบเจ็ด โลคุณพี่สบายใจได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะปลดระวางหมดสัญญาเช่าเข้าศูนย์เป๊ะคุณพี่เช็คประวัติได้เลยนะคะเช็คประวัติได้สบายใจได้เลยนะคุณพี่นะคันนี้บอกเลยว่าไม่มีการตัดต่อแน่นอนได้เป็นหน้าจอเข็มนะคะแบบหน้าจอแบบแอนดรอยก็คือหน้าจอเข็มเนาะคุณพี่พวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยค่ะสามารถรับสายวางสายหรือว่า control ทุกอย่างนะผ่านพวงมาลัยได้อีกด้วยค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะหน้าจอเขาได้เป็นแบบ touch screen นะคะหน้าจอ touch screen มีมาให้แบบนี้คุณพี่แล้วก็สามารถเชื่อมต่อพวกเอ่อ Android Auto นะคะคุณพี่หรือว่า ยู เอส บี นะคะ ยู เอส บี แล้วก็เป็นพวกแบบว่า iPod นะคะได้หมดเลยคุณพี่บลูทูธนั่นเองนะคะก็สามารถเชื่อมต่อได้ในส่วนของกล้องถอยสำหรับคันนี้เขาก็มีมาให้คุณพี่ไม่กักเลยนะคะคุณพี่ค่ะคันนี้มีมาให้ครบจบเลยกล้องถอยมีมาให้สำหรับใครที่ยังถอยรถไม่คล่องยังถอยรถไม่เป็นนะคะหรือว่ายังกะระยะไม่ถูกนะคะกล้องถอยก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะกล้องถอยก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สามารถช่วยคุณในส่วนของตรงนี้ได้เหมือนกันเลยนะ ในส่วนของคันนี้นะคะบอกเลยว่าคอนโซลด้านหน้าของเขานะคุณพี่จะได้ตัดเป็นสี rose gold กับสีดำแบบนี้ให้ความดูเรียบหรูสวยสวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคุณพี่แล้วก็ที่สำคัญนะคะหน้าจอของเขาก็คือแบบออกแบบมาดีไซน์สวยงามเลยนะคะพื้นที่ด้านหน้าของเขาเนี่ยกว้างขวางน้องทุเรียนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะก็สามารถที่จะยืดขาได้แบบสบายๆแบบนี้เลยนะคะก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถนะคะหนึ่งคันเอาไว้ใช้งานแต่อยากได้งบประหยัดรถคันแรก ก็คันนี้ได้เลยคุณพี่เห็นไหมเขาไม่ได้แกะเลยนะคะในส่วนของด้านบนนั้นนะคะคุณพี่คะสำหรับตัวนี้นะเขาก็จะมีในส่วนของกล้องหน้ากล้องบันทึกหน้ามาให้แบบนี้เรียบร้อยกระจกมีให้แบบนี้เลยค่ะคุณพี่ทั้งสองบานเลยเนี่ยค่ะนี่หน้าเซลล์ก่อนเนี่ยค่ะคุณพี่คะ ที่บังแดดก็ปรับพับได้ตั้งได้เปลี่ยนแบบได้นะคะ เพดานนะคะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพดานเราสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูห้องเครื่องในขณะที่เครื่องกำลังสตาร์ทอยู่นะคะคุณพี่คะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ในขณะที่เครื่องกำลังสตาร์ทอยู่นะคะ ห้องเครื่องทำงานปกติดีทุกอย่างเลยคุณพี่ได้ยินเสียงไหม ก็คือนี่ก็จะเป็นเสียงห้องเครื่องนะคะ ในขณะที่เรากำลังสตาร์ทเครื่องอยู่ หัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้น หัวน็อตคมๆกริบๆแบบนี้นะคะ นี่เลยดูระบายอากาศคุณพี่สติกเกอร์เดิมโรงงานเนี่ยเห็นไหมเมคอาร์คคันนี้ก็เป็นเมคอาร์คแบบว่าแบบอยู่ตรงจุดเป๊ะนะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์เดิมๆมีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตก็ไม่มีการขยับใดทั้งสิ้นทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนี่ทั้งดูเลย ทุกอย่างนะคะคุณพี่กริบกริบกริบคมๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้คุณพี่ค่ะใครสนใจนะคะกับเจ้า Toyota Vios นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า mid ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์ใช้งานน้อยๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่เลขไมล์ใช้งานแสนกว่าโลเท่านั้นเลยคุณพี่ค่ะเฉลี่ยต่อปีไม่ถึง สามหมื่น โลเลยคุณพี่ใช้งานน้อยค่ะ เข้าศูนย์เป๊ะด้วยนะคุณพี่นะ คันนี้ใครที่สนใจนะคะ โทรหาน้องจูเลียได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด หรือว่าแอดไลน์ตรงรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะคุณพี่สำหรับวันนี้ค่ะ คุณน้องจูเลียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณพี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องจูเลียด้วย เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ